ครับฟรีคิกของทางเมืองทองครับ คุณสงกรานต์ทีแรกให้จุดโทษเลยก็ถ้าดูจากภาพแบบเร็วๆเลยก็ ก็มองอาจจะไม่ทันเหมือนกันนะครับเพราะอีกแค่นิดเดียวจะเข้ากรอบอยู่แล้วครับ ฟรีคิกของเมืองทองฤดูกาลนี้เคยได้ประตูจากฟรีคิกโดยตรงสองลูกนะครับวิลเลียมป๊อปเคยยิงเข้าในเกมกับลำพูนแล้วก็ปรเมศนะครับยิงในเกมกับทาง บี จี ดูว่าจะเป็นใครครับอยู่ที่บอลเนี่ยเป็น วิลเลียมป๊อปแล้วก็มีทิสตองอีกคนหนึ่ง
เอาเป็นว่าเซฟจังหวะนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้กันกับการเหลือผู้เล่นสิบคนในสนามสำหรับทางชลบุรี ระยะของเมืองทองดีลุ้นได้เลยนะครับ เหลี่ยมขวาของวิลเลียมป๊อป เอียงหาจังหวะเลือกปั่นมาทุบทิ้งได้ครับบอลสองเจริญศักดิ์เอาอัดเข้าไปหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหเอาจนได้ครับเมืองทองขึ้นนำแล้วครับ
โอ้จากไม่ได้จุดโทษมาเป็นฟรีคิกแล้วต่อเนื่องเลยครับเสียประตูอยู่ดีครับตรงนี้ หนึ่งต่อศูนย์ครับเมืองทองขึ้นนำแล้วครับจากเจริญศักดิ์วงกรครับ โอ้ฟรีคิกอุตส่าห์เซฟได้ครับเดโต้แต่ว่าปัดมาแล้วเข้าทางของเจริญศักดิ์แต่งเข้าซ้ายแล้วกดตรงนี้ไม่เหลือเลยครับหนึ่งศูนย์ ดูอีกทีครับฟรีคิกกับปั่นเลือกเสาไกลตรงนี้แล้วเดโต้ปั่นมาเจริญศักดิ์ก็อยู่คนเดียวโล่งๆครับเพราะผู้เล่นชลบุรีเนี่ย ไปเป็นกำแพงกันอยู่ห้าคนนะครับ โอ้ปัดออกมาแล้วมันไม่ได้ไปเข้าทางผู้เล่นของทางชลบุรีซึ่งตัวผู้เล่นก็น้อยกว่านะครับ ไปเข้าเท้าของเจริญศักดิ์แต่งเข้าซ้ายแม้จะไม่ใช่ข้างถนัดแต่มันโล่งเหลือเกินครับ
กลายเป็นว่าตกเป็นรองในสถานการณ์ที่ หนักเลยแหละครับ